สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับผม บรรยากาศสดๆนะครับ คนหรือเปล่าครับ
ไม่กิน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 
ทางนี้ตามเลยเดินตามตูดมาสิ
ระวังรถหน่อยนะครับระวังรถระวังรถนะขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยครับขอหน่อย พี่นาวมาแล้ว ค่อยค่อยค่อยไปนาวไปดูไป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  ไปลูกไปไปเข้าในอยู่ลูกไป
ไปเชิญครับออกไปค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่จับให้
เดี๋ยวออกมาครับจะออกมาให้ถ่ายครับแป๊บนึงนะครับ
ออกมาจากระยองกี่ ฮะ พักอ๋อเมื่อคืนพักที่นี่พักโรงแรมไหนคะเนี่ย อ๋อ
ยิง
เรียบร้อยครับ
ครับ เอาเวลาดีใจอย่ายืนบนราวนะครับเดี๋ยวตกลงมา
ดูที่ใจตรงกันหรือเปล่า ใช่ป่ะ ดูไม่ดี ขวาผมว่าขวา เนี่ยมันเด้งเนี่ยมาขวาแล้วขวาแล้วเห็นป่ะ
ลืมไปว่ามันจะฟุตซ้อนไว้
ไง น้องเต้ไม่ได้ลง <laughs> เจ็บ ค่ะครึ่งแรกเนาะเล่นครึ่งแรก เห็นเดินขยโยกขยโยกมาตั้งแต่
เฮ้ยยิงให้
ลงรถละ
ไงเนี่ยถอยมาเนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านเอาขอเสียงหน่อย ลงสนามเลยครับเชิญเลยครับได้ไหมเอาผูร่างกายหรือเปล่า คู่ต่อไปเวลาเท่าไหร่พี่ 2:30 ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
จานแกน่ารักมากครับ
เอาเกมครับ
<laughs> ไงคะมั่นใจยังไงบ้างคะ
คือบอลเราก็ดูกันไปแต่ละแมตช์แต่ละนัดไปนะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ค่ะ ค่ะ
คือแพ้ชนะขอให้เป็นเรื่องที่หลัง แต่ความเป็นมิตรภาพความดีงามของนักกีฬาในสนาม แฟนคลับเราตามเชียร์เราเพราะว่าหนึ่งอาจจะคิดว่าเราเก่งแล้วต้องดีด้วยไม่ใช่ว่าเก่งแล้วไม่ดีมันก็มีปัญหา นะไม่ได้อยากดังแต่อยากเป็นคนดีอยากจะเห็นนะฉะนั้นก็ไม่มีผลกระทบใดๆเลยใครก็แล้วแต่ที่
ค่ะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวสรุปสั้นๆพอดีอยู่ในสนาม
เข้าไปเล่นในรอบ ต่อๆไปได้ก็ถือว่าอยากจะให้ภาคเราเนี่ย
เอางี้ เดี๋ยว
คัดเลือกเข้าไปมีทีมที่เก่งแล้วก็ไปได้แชมป์ระดับประเทศให้ได้อันนี้เราก็เป็นกำลังใจให้
พาปะมาแล้วก็มาหาครูที่ บ้านนะแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นแพ้ที่ละ
เดี๋ยวเราไปคุยกันที่โรงเรียน
ชนะขอให้มาที่หลัง แต่ถ้ามาก่อนเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะทะเลาะกัน
อืม
เนาะโอเคตามนั้นเลยนะ
ใช่ใช่จะได้สรุปเลยว่ามัน
ครับ
อยากจะฝากถึงอะไรแฟนคลับไหมคะ
จะทั้งหมด เดี๋ยวที่เอาวันที่โรงเรียนก็เปิดอยู่ที่วันเสาร์วันอาทิตย์มันค่อยเป็นวันหยุด
ก็ขอฝากแฟนคลับก็ถือว่าท่านที่มาดูเราเชียร์เราเนี่ย ถือว่ารักกันจริง
ต้องเป็นวันทำการวันจันทร์ก็ต้องไป
และก็รักด้วยหัวใจโดยที่ไม่ได้มีกระสุนนะ
โรงเรียน
อืม
เพียงว่า
น่าจะเป็นช่วง
อยากเห็นเรา อยากสัมผัสกับเราแล้วก็เราก็จะรักษา
10 โมง11 โมงอะไรประมาณนั้นป่ะช่วงแรกนะน่าจะพอได้
เหมือนเกลือรักษาความเค็มความดีงามตรงนั้นเอาไว้ให้ได้
ค่ะ
เพราะแต่จะมีครู
บอลมันก็มีแพ้มีชนะ
อ่า
ค่ะ
ถามว่าแต่ทุกแมตช์ที่เราเล่นคุ้มค่ากับคนที่ดูแน่นอนครับไม่มีคำว่าแย่ๆครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้พกความมั่นใจมาเต็มร้อยไหมคะ
คือทุกครั้งที่เราเล่นบอกเราเกินร้อยทุกครั้ง
เออ
ใช่
แต่ก็ถึงบอกว่าด้วยอายุเด็กเราเนี่ยมันอายุแค่16 ส่วนใหญ่ในพิกัด18
ค่ะ อืม ค่ะ
ปีก็ถือว่าก็ต้องเล่น
ค่ะ
แต่ถ้าปีหน้าปีนู้นไปมันก็จะพัฒนาขึ้นไปตามลำดับนะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรนะคะ
อาจารย์สกลนะครับ
อืมค่ะ
ก็ยังไงก็เจอผมก่อน
ตำแหน่งของท่านนะคะ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนโรงเรียนหมอนทองวิทยา
ค่ะขอบคุณค่ะ ซื้อไหม
ซื้อจ้ะ
ซื้อ
ซื้องวดที่แล้วก็ซื้อแต่โดนกินหมดแล้วจ้ะ
แล้วงวดนี้จะซื้อไหมรถทะเบียนรถหมอนทอง
สงสัยไม่ซื้อเนาะ
ไม่เบอร์อันใหม่อะซื้อไหม เลขใหม่เลขใหม่92
8835เหรอ 8835นะ
ค่ะ 92เลขคันใหม่
92 ด้วยเหรอมี92ด้วยเหรอ
คันใหม่92
เหรอ
คันเก่านี่95
ซื้อน่าจะซื้ออ่ะแต่ซื้อ5335
อืม
ทะเบียนรถเหมือนกันตรงกันตรงเหมือนกัน
92 ด้วย อืม